ขาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ ชมได้พี่น้องช่วงโอ้ยตอนเช้าผมว่า แดดออกแต่เช้าครับ หลังจากที่ผมได้ไปตัดหญ้าให้งัวแล้วครับ ตัดหญ้าขึ้นงัว ครับที่ผมสูบน้ำใส่ไว้ นี่แดด3-4 โมงเช้าได้พี่น้องครับ ชมเลยครับชมเลยครับนี่4 โมงเช้าครับงัวน้อยเขาห่มนะครับ พี่น้องนี่ เอาผมเอาไปปล่อยไว้ครับ เขาห่มมากินน้ำเนี่ยครับสังเกตเบิ้งเลยครับ ฮ้อนบ่ฮ้อนครับชมเบิ่งเลยนะครับ งัวน้อยสองตัวนี่ขึ้นมากินน้ำนี้จากแม่มาเลยครับ มานอนเขาห่มนี่ ผมก็นำหานึกว่าเพิ่นไปตกสาน้ำครับ นึกว่าเพิ่นไปตกสาน้ำนี่ครับขึ้นมานอนอยู่แบบนี้ครับมาหากิน น้ำแล้วก็มานอนเกี่ยวเอียงอยู่แบบนี้ครับตามภาษางัวน้อย นี่ครับบรรยากาศแดดๆแบบนี้พี่น้องครับ พี่น้องก็สังเกตว่าเจ้าของเด้อครับ สังเกตว่าเจ้าของนะครับ ไปปล่อยไรทุ่งนะครับ เอางัวไปปล่อยไรทุ่ง เจอปัญหาหนักคือ งัวบ่มีน้ำกินนะพี่น้องครับ เจอปัญหาหนักคืองัวบ่มีน้ำกินนะครับ เพราะว่าก้อนหนานั่นครับฝนก็ตกลงมา ก็ดีดีน้อยหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็แล้งเข้ามาอีกครับ ยิ่งมาเจอปัญหาในช่วงนี่ครับ เดือนเมษาก่อนสงกรานต์นี่ครับ ก็อย่าเผลออย่าลืมงัวนะครับเด้อมาเล่นสงกรานต์ก็อย่าเผลออย่าลืมงัวนะครับ เจอปัญหามากคืองัวบ่มีน้ำครับ หญ้าบ่มีแล้วมาเจอปัญหาน้ำบ่มีนะครับ บางว่าบางโตนะครับเพิ่นปล่อยไปไล่ทุ่งไปครับปล่อยไปไล่ทุ่งไปนะครับเพิ่นง่วงก็หิวน้ำไปกินน้ำสานะครับน้ำสาก็ลึกนะครับ ลงไปกินแล้วขึ้นบ่ได้นะครับ ตกลงมานะครับ นี่คือปัญหานะครับ ผมก็ได้ไปเห็นไปเจอของพี่น้องในหมู่บ้านอยู่ครับ ในหมู่บ้านก็ไปเจอปัญหา นี่ครับควรระมัดระวังนะครับสำหรับว่าผมนะครับ ผมก็เปิดน้ำใส่ท่อไว้ครับ เปิดน้ำใส่ท่อไว้นะครับ เพิ่นหิวเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็มากินนะครับ ปล่อยไว้จะ อยู่ในบริเวณหน้าเจ้าของครับ ปล่อยไว้ก็มีแปลงหญ้าเพงโกลา ครับแปลงหญ้าเพงโกลาไว้นะครับ นี่ผมก็ ขังคอกไว้ครับ นี่คือขังคอกไว้นะครับขังคอกไว้ก่อน อยู่ในช่วงที่หญ้า กำลังจะเริ่มเติบโต ผมตั้งใจว่าสิปล่อยลงวันที่10เนี่ยครับ10 เมษายนนะครับ คือ10 เมษาก็สิปล่อยงัวลงนี่ครับ นี่หญ้าก็พอดีครับ ถ้าปล่อยลงก็สิพอดีครับ สงกรานต์แล้วพอดีครับพี่น้องครับ สงกรานต์แล้วพอดีนะครับ อันนี้คือการเตรียมความพร้อมไว้นะครับ การเตรียมความพร้อมไว้ในช่วงเดือนเมษาครับ เข้าสู่สงกรานต์เฮานี่ครับ นี่ขอนี่ครับ นี่งัวน้อยสองตัวนี่นะครับ นำหาผมว่างัวตกสาครับ แค่กินน้ำแล้วก็มานอนในเคี้ยวเอื้องเซ้ยเลยครับพี่น้องครับชมเลยครับเบิ้งเลย ตัวนอนอยู่ใกล้ๆนี่ครับ อันนี้ก็เป็นลูกผสมบีมาสเตอร์นะครับเป็นลูกผสมบีมาสเตอร์ นั่นก็เป็นลูก ผสมบามันครับ ลูกเจ้า31ลูกเจ้า31ครับ เป็นงัวตัวแม่นะครับก็ผมตั้งใจว่าสิเก็บไว้เป็น อนาคตแม่พันธุ์แม่บอกยกคอกนี่นะครับ ว่าสองสายพันธุ์นี่ครับสายเนื้อสายสวยงามเอาคู่กันไว้แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮ้านะครับตามภาษาคน หักว่าหัวใจเกษตรครับ ท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บใจได้ความไข่จะได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ก้าวว่าสวัสดีครับ